คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในยามวิกาลกับคนขับแท็กซี่ผู้โชคร้าย นามว่า ป้อม เรื่องนี้ถูกบอกเล่าต่อๆกันมาในหมู่คนขับรถกะดึก และจะทำให้ใครหลายคน มองกระจกมองหลังของรถแท็กซี่ตอนดึก ด้วยความหวาดระแวงไปอีกนานแสนนาน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ในคืนหนึ่งที่อากาศเย็นยะเยือกและเงียบสงัด ป้อมยังคงขับแท็กซี่หาเลี้ยงชีพตามปกติ เขาเป็นคนขับกะดึกที่ชินกับการทำงานจนถึงเช้าตรู่ แต่คืนนั้นเป็นคืนที่แปลกประหลาดอย่างที่สุด หลังตี 1:15ลูกค้าคนสุดท้ายที่ไปส่งแถบชานเมืองก็ลงจากรถไปแล้ว ป้อมกำลังขับรถอยู่บนถนนสายเปลี่ยวที่ตัดออกไปนอกเมือง สองข้างทางเต็มไปด้วยพงหญ้าสูงและไร้ซึ่งบ้านผู้คน มันเงียบ เงียบจนผิดปกติ ความเงียบนั้นไม่ได้มาจากแค่เสียงรถราที่หายไป แต่เป็นความเงียบที่กดดัน เหมือนความว่างเปล่าที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ซึ่งป้อมเองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงจนขนลุกไปทั้งตัว สัญชาตญาณของคนขับรถ มันเตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อยู่ตรงนี้นานไปไม่ดีแน่ เขาจึงตัดสินใจว่าจะรีบกลับรถเข้าเมืองไปหาอะไรกิน แล้วค่อยไปจอดงีบรอจนสว่าง แต่ขณะที่เขากำลังจะหักพวงมาลัย จู่ๆสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเข้าครับ ที่ใต้เสาไฟริมทาง ซึ่งกำลังกระพริบติดๆดับๆ เหมือนหลอดไฟกำลังจะขาดใจ มีเงาตะคุ่มๆของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมชุดกระโปรงยาวสีขาวซีด ผมยาวเหยียดตรงลงมาปกปิดใบหน้าทำให้ไม่เห็นรายละเอียดใด ๆ เลย เธอยืนนิ่งราวกับรูปปั้นในความมืดที่ไร้ซึ่งการเคลื่อนไหว ไม่มีการขยับตัว ไม่มีการโบกมือเรียก ป้อมลังเลอยู่พักใหญ่ ความกลัวกับความโลภมันตีกันอย่างรุนแรงในใจ สุดท้าย ความหวังเรื่องเงินที่จะได้เพิ่มอีกเที่ยวในเมือง ก็มีน้ำหนักมากกว่า เขาค่อยๆชะลอรถเข้าไปใกล้ แล้วหยุดจอด ลดกระจกลง เสียงมอเตอร์กระจกดัง วืดแหวกความเงียบ ไปไหนครับ ขึ้นรถไหม เสียงป้อมแหบพร่า พยายามบังคับสายตาไม่ให้มองตรงไปที่ใบหน้าใต้กลุ่มผมนั้น ผู้หญิงคนนั้นไม่พูดอะไรเลย ไม่แม้แต่จะพยักหน้า แต่เธอค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าที่สุด เปิดประตูหลัง แล้วขึ้นมานั่งเงียบๆในรถแท็กซี่ของเขา ป้อมรีบยกกระจกขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อกันความเย็นเยือกที่แล่นเข้ามากระทบตัว เมื่อตั้งสติได้ เขาก็รีบถามย้ำ ไปที่ไหนครับ บอกด้วยนะ แล้วเสียงแหบๆเย็นยะเยือกที่ฟังแล้วไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ปกติ เสียงที่มาจากก้นบึ้งของบ่อบาดาลก็ดังมาจากเบาะหลัง ไปบ้านตรงหัวมุม ถนน เธอบอกชื่อซอยเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านชานเมือง ซึ่งป้อมรู้ดีว่าซอยนั้น มีชื่อเสียงเรื่องความเฮี้ยนและอาถรรพ์ต่างๆ มานานหลายสิบปีแล้ว ป้อมเหยียบคันเร่งเต็มแรง เพื่อหวังจะรีบไปส่งแล้วรีบกลับออกมาให้เร็วที่สุด ตลอดเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่ซอยอาถรรพ์ป้อมไม่กล้าแม้แต่จะชำเลืองมองเธอในกระจกหลัง ตลอดทางมีเพียงความเงียบและเสียงเครื่องยนต์ที่ส่งเสียงครางคราง ป้อมสังเกตแค่ว่า ผู้โดยสารคนนี้ตัวเล็กผิดปกติมาก และไม่ได้ส่งเสียงอะไรอีกเลย ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ หรือเสียงขยับตัว ราวกับเพียงก้อนอากาศเย็นๆที่นั่งอยู่ข้างหลังเขา เมื่อรถแล่นเข้าสู่ปากซอยที่มืดมิดและไร้ผู้คน ไฟหน้ารถส่องกระทบกับต้นไม้ใหญ่ที่น่ากลัว ป้อมก็เริ่มรู้สึกถึงกลิ่นแปลกๆ มันเป็นกลิ่นที่คล้ายดอกไม้ธูปเทียน กลิ่นอ่อนๆที่ค่อยๆชัดเจนขึ้น ปนกับกลิ่นอับชื้นของน้ำฝนที่เพิ่งตกผ่านไปเมื่อหัวค่ำ บ้านไหนครับ บอกด้วยนะ ป้อมถามย้ำด้วยเสียงที่สั่นจนแทบจะกลืนหายไปกับเสียงวิทยุที่เขาเปิดกลบความเงียบ ตรงไป บ้านหลังคาสีเขียว คำตอบนั้นทำให้เลือดในกายของป้อมเย็นเฉียบจนแทบจะกลายเป็นน้ำแข็ง เพราะบ้านหลังคาสีเขียวนั้น ป้อมจำได้ดีว่ามันคือบ้านเก่าขนาดใหญ่ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานกว่า 15 ปีแล้ว หลังคาผุพัง สนามหญ้าขึ้นรกครึ้ม ไม่มีใครเข้าไปอยู่อาศัยอย่างแน่นอน แต่ด้วยความกลัวจนแทบจะลืมหายใจ เขาก็ต้องจำต้องขับไปตามคำบอก จนรถจอดสนิทอยู่หน้าบ้านหลังนั้นที่น่ากลัวที่สุดในยามค่ำคืน ป้อมรีบหันไปพูดอย่างรวดเร็วเพื่อไล่เธอลงจากรถ ถึงแล้วครับ ค่าโดยสาร แต่คำพูดของเขาก็ต้องขาดหายไปกลางอากาศทันที เพราะสิ่งที่เขาเห็นในเบาะหลังคือ ความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีวี่แววของผู้หญิงชุดขาวคนใดเลย มีเพียงกลิ่นดอกไม้ธูปเทียนที่เข้มข้นขึ้น จนป้อมรู้สึกวิงเวียน และที่สำคัญที่สุด บนเบาะที่นั่งที่ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งนั่งไป มันมีรอยน้ำจางๆ เหมือนหยดน้ำที่ซึมอยู่บนผ้าเบาะ ราวกับชุดที่เธอสวมมานั้น เปียกชุ่มไปด้วยอะไรบางอย่าง ป้อมพยายามกลั้นหายใจ มองออกไปนอกหน้าต่าง มองไปยังบ้านร้างหลังคาสีเขียว แล้วจู่ๆ ไฟสปอตไลท์ที่หน้าบ้านก็ติดขึ้นมาพรึบพรับ แล้วมันก็เผยให้เห็นว่า ป้ายหน้าบ้านที่เคยมีแต่ชื่อซอย ตอนนี้มีป้ายไม้เก่าถูกตั้งไว้ข้างเสา และนั่นไม่ใช่บ้านคนอีกต่อไป มันคือศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง ที่เพิ่งทำพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนที่ขุดขึ้นมาจากการสร้างถนนเมื่อไม่กี่วันก่อน ป้อมกรีดร้องสุดเสียงด้วยความหวาดผวา รีบเหยียบคันเร่งถอยรถหนีออกมาจากซอยนั้นอย่างบ้าคลั่ง เขากลับมาถึงบ้านในสภาพที่แทบจะหมดสติ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ป้อมก็เลิกขับแท็กซี่หลังเที่ยงคืนไปโดยสิ้นเชิง แต่เรื่องราวนี้ก็ยังตามหลอนเขาไม่เลิก ทุกครั้งที่เขาเห็นเสื้อผ้าสีขาวซีดๆหรือได้กลิ่นดอกไม้ธูปเทียนยามค่ำคืน เขาจะหันไปมองเบาะหลังรถของตัวเองอย่างหวาดระแวงเสมอ ก่อนจะเข้านอน ลองมองไปที่มุมห้องดีๆนะครับ ว่ามีเงาอะไรยืนนิ่งๆอยู่ในความมืดบ้างหรือเปล่า